พี่วัดรีบออกไปนะคะ เดี๋ยวพี่ยุรู้เข้าเดี๋ยวเรื่องมันก็ไปกันใหญ่ พี่วัดออกไปเถอะ พี่วัดออกไปสิ ออกไป โอ๊ย
ไม่ พี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ แล้วพี่จะไม่ยอมให้แพรไปไหนทั้งนั้นด้วย
ปล่อยแพ้พี่วัด อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาขึ้นมาอีก ปล่อยแพ้เถอะ
แพรรู้ไหมว่าตอนนี้แพรเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่ พี่รักแพร
พี่วัน พี่พูดอะไรออกมา
พี่รู้ว่ามันไม่ถูกต้องหรอก แต่พี่ทนเก็บความรู้สึกของพี่ที่มีต่อแพรไม่ไหวแล้วอะ พี่เองก็มั่นใจนะ ว่าแพรก็รักพี่เหมือนกัน
ไม่จริงอ่ะ ไม่ใช่หรอกพี่วัดเข้าใจผิด
แพร อย่าหลอกตัวเองเลย คนเราอะนะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง
แล้วพี่ยุอะคะ พี่จะเอาพี่ยุไปไว้ที่ไหน
ก็ให้เขาอยู่ในที่ของเขานั่นแหละ แต่พี่ รักแพร พี่จะสนับสนุนแพรทุกอย่าง ให้แพรได้ตำแหน่งที่แพรอยากได้ ไม่ว่าจะยุหรือจะคิมไม่มีใครมาขวางพี่ได้ทั้งนั้นนะ พี่จะอยู่เคียงข้างแพรในทุกเรื่อง นะ พี่สัญญา อย่าร้องไห้นะ นะ
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเธอที่เคยเป็นของเรา